ชายคนนี้ได้รับคำสั่งมาจากพระเจ้า เขาต้องสร้างเรือโนอาห์ขนาดใหญ่เพื่อช่วยชีวิตมนุษย์และสัตว์ที่ไม่รู้ตัว สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Evan almighty 2007 ให้เสียงภาษาไทยด้วย จันทบุรี เรื่องขึ้นมาเราจะได้พบกับครอบครัวของอีวานที่ตัวเขาเองเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวทางทีวี แต่แล้วจังหวะของชีวิตทำให้ตัวเขากลายมาเป็นนักการเมืองผู้มีชื่อเสียง แต่อีกด้านหนึ่งเขายังคงเป็นคุณพ่อลูกสามอีกด้วย ซึ่งวันนี้เองอีวานเพิ่งได้พาครอบครัวเข้ามาในบ้านหลังใหม่หลังจากที่ได้ซื้อได้ไม่นาน จนเวลาก็ได้ผ่านไป โดยที่สมาชิกภายในครอบครัวของเขาเชื่อและศรัทธาในคำสอนของพระเจ้าไม่ว่าจะทำการสิ่งใดอะไรก็ตาม อีวานมักจะไม่ลืมขอบคุณพระเจ้าหลังจากที่สิ่งเขาขอและมันเกิดขึ้นจริง เปรียบเสมือนพรตามคำขออยู่ทุกครั้งเสมอ จนในเช้าวันต่อมาขณะที่อีวานกำลังจะออกไปทำงานนั้น ก็พบเจอกับกล่องปริศนาที่ถูกส่งมาไว้ที่หน้าประตูบ้าน ซึ่งโจรภรรยาของเขาเองก็ไม่รู้ที่มาของมันเช่นกัน และพอหลังจากที่อีวานเปิดมันดูก็พบว่าด้านในมีอุปกรณ์สำหรับงานช่างและก่อสร้างอยู่เต็มไปหมด หลังจากนั้นที่อีวานมาถึงที่ทำงานแห่งใหม่ของเขาก็ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆและในส่วนงานที่เขาจะได้รับมาวันนี้ดูเหมือนจะเยอะมากเป็นพิเศษทำให้กำหนดการนัดหมายที่เขาจะไปเที่ยวเดินกับครอบครัว มีอันจะต้องถูกยกเลิกอย่างแน่นอน และต่อมาอีวานก็ได้นำงานมาทำที่บ้านทำให้พวกลูกๆทั้ง3คนรู้สึกสุดเซ็งที่พ่อเลือกงานมากกว่าครอบครัวจนในเช้าวันต่อมา อีวานต้องพบกับเรื่องแปลกๆอีกครั้ง เมื่อมีพนักงานส่งของในนำวัสดุไม้มาส่งให้ที่บ้านของเขา ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่าใครส่งมากันนะทำให้จะต้องติดต่อกลับไปยังบริษัทขนส่งนั้นดู แต่ก่อนที่เขาจะติดต่อได้ก็เหลือบไปเห็นข่าวทางทีวี และก็พบว่ามันมีตัวเลขบางอย่างคล้ายกันกับนาฬิกาปลุกทุกๆเช้าทำให้อีวานต้องนำตัวเลขนั้นไปตรวจสอบกับหนังสือหลักคำสอนของพระเจ้าจนได้ความว่าอีวานจะต้องสร้างเรือจากไม้สนที่มีชื่อว่าโกเฟอร์นั่นเองครับ อีวานที่ศรัทธาในพระเจ้าอยู่แล้ว มีหรือเขาจะไม่ทำตามคำชี้แนะในหนังสือเล่มนี้ที่พระเจ้าบอกทำให้อีวานวิ่งออกไปจากบ้านตรวจสอบกองไม้ดูอีกครั้ง และก็พบว่าบริษัทที่ส่งไม้มาให้กับอีวานชื่อของบริษัทคล้ายกับชื่อไม้ที่อยู่ในพระคัมภีร์ในหนังสือเล่มนั้นเลยทีเดียวครับ และก็พบเข้ากับชายปริศนาที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับอีวานในทุกๆอย่าง ซึ่งก็เป็นตัวเขาเองที่เป็นคนส่งของเหล่านี้มาให้กับอีวานนั่นเอง ต่อมาชายปริศนาก็ได้บอกว่าเขาเป็นพระเจ้านะ และมีประสงค์อยากให้อีวานได้สร้างเรือขึ้นมา แต่ยังไงอีวานก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขารู้ จนเมื่อเขาออกไปทำงานในระหว่างทางพระเจ้าก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้ง ก่อนจะตามติดแปลงกายเป็นมนุษย์ต่างๆ หลากหลายอาชีพต่อหน้าของอีวาน สิ่งนี้ก็ทำให้อีวานเริ่มสติแตกตอนไปถึงที่ทำงานเขายังกังวลเดินไปมาด้วยความหวาดกลัว และไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็เจอได้ตัวเลขที่ตรงกับหนังสือหลักคำสอนของพระเจ้า จนเวลาก็ผ่านไป อีวานก็เริ่มพบเจอกับสัตว์หลายชนิดที่แวะเวียนมาอยู่รอบๆตัวเขาซึ่งพวกมันก็ตามติดอีวานไปจนถึงห้องทำงานทำให้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจต่อเพื่อนร่วมงานที่พบเห็นหลังจากนั้นอีวานก็ได้ขับรถหนีพวกสัตว์ที่ตามเขามาจนถึงบ้านก่อนที่พระเจ้าจะปรากฏตัวอีกครั้งเพื่ออธิบายเหตุผลให้อีวานฟังว่าทำไมจะต้องเป็นเขาที่ถูกรับเลือกให้สร้างเรือนี้ด้วยโดยการย้อนภาพอดีตให้อีวานได้เห็นถึงธรรมชาติต่างๆก่อนที่ปัจจุบันมันจะกลายเป็นเมืองและหมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่ในตอนนี้จนในที่สุดอีวานก็ยอมเชื่อใจในสิ่งที่พระเจ้าบอกและเขาเริ่มทำการสร้างเรือจากคู่มือหนังสือที่พระเจ้ามอบให้เอาไว้หลังจากนั้นในเช้าวันต่อมาก็เริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายของอีวานถึงแม้ว่าอีวานจะพยายามโกนหนวดยังไงแล้วก็ตามมันก็ถูกเสกขึ้นมาใหม่ได้ทุกทีอะไรกันครับเนี่ยต่อจากนั้นไม่นานนายหน้าขายที่ดินก็ได้มาหาอีวานถึงหน้าบ้านเธอมาแสดงความยินดีให้กับอีวานที่เขาได้กวานซื้อที่ดินในระแวกนั้นไปจนหมดโดยที่ใช้บ้านของตัวเองเป็นหลักทรัพย์กู้มาดาวที่นั่นเองครับทั้งอีวานและภรรยาก็พากันงงไปเลยหนึ่งแมตช์ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของพระเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัยทำให้โจรเริ่มสงสัยในตัวของสามีตัวเองว่าเขากำลังมีแผนการทำอะไรอยู่นะอีวานก็ทำได้แค่เพียงบอกว่าเขากำลังจะสร้างเรือน่ะซึ่งหลังจากที่รู้ความจริงก็ทำให้โจรทำได้แค่ยอมรับในการตัดสินใจว่าจะสร้างเรือของสามีต่อและต่อมาวัสดุไม้ก็ถูกจัดส่งมาไว้ยังพื้นที่ที่เขาได้ซื้อเอาไว้สิ่งนี้ก็ทำให้อีวานได้ชักชวนพวกลูกๆให้มาช่วยกันสร้างเรือและกลายเป็นกิจกรรมยามว่างของครอบครัวไปซะงั้นแต่ไม่ว่ายังไงอีวานก็ไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยตัวเองแถมยังได้บาดแผลทุกครั้งกลับมาอีกด้วยจนเมื่อมาถึงวันที่เขาได้กลับไปที่ทำงานสภาพในตอนนี้กลายเป็นพ่อหนุ่มผมยาวหนวดเคราลกลุงลางซะแล้วสิ่งนี้ทำให้เพื่อนร่วมงานของเขาไม่เข้าใจว่าอีวานถึงไม่จัดการตัวเองให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะแต่ว่าถึงอีวานจะอยากอธิบายให้พวกเขาฟังแค่ไหนมันก็ไม่สำคัญกว่าการกลับไปที่บ้านของตัวเองเพื่อสร้างเรือต่อไปแต่ก่อนที่เขาจะได้กลับบ้านนั้นดันพบกับหัวหน้าของตัวเองซะก่อนทำให้อีวานไม่อยากเปิดเผยใบหน้าอันแสนเซ่อให้เจ้านายได้เห็นจนเมื่อตอนที่อีวานเปิดเผยมันออกมาก็ได้ถูกหัวหน้าเรียกเข้าไปคุยกันในห้องทำงานแบบ2ต่อ2ทันทีวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันนะทำไมมันถึงทำให้อีวานเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้ขนาดนี้กันและหลังจากที่ทั้งสองคนพูดคุยตกลงในเรื่องของแผนงานกันเสร็จอีวานก็ได้กลับไปสร้างเรือต่อไปโดยมีฝูงสัตว์มากมายต่างมารอคอยและก็ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามและในตอนที่อีวานกำลังปรึกษากับพวกลูกๆว่าจะหาอุปกรณ์แบบไหนมาช่วยยกคานของเรือ จู่ๆก็มีอุปกรณ์ตัวช่วยโผล่ออกมาทันทีเพียงแค่คิดชีวิตก็สบายซะแล้วไม่ต้องเสียแรงลำบากยกขึ้นไปเองน่ะจนเวลาก็ผ่านไปอีวานและพวกลูกๆก็ร่วมมือกันก่อสร้างจนมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างของโครงเรือขึ้นมาแล้วอีกทั้งก็ยังมีเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงแอบมองอยู่ห่างๆอย่างสงสัยอีกด้วยแถมคราวนี้อีวานยังได้ชุดคลุมของนักปราชญ์ที่พระเจ้าทรงมอบไว้ให้เขาได้สวมใส่ซึ่งมันทำให้พวกลูกๆที่นั่งกินข้าวด้วยต่างพากันหัวเราะออกมาอย่างชอบใจส่วนทางด้านของโจรผู้เป็นภรรยาที่เริ่มจะหมดความอดทนและก็เป็นห่วงสามีไม่ได้ก็ขอใช้จังหวะนี้เปิดอกพูดคุยกันให้รู้เรื่องก่อนที่อีวานจะบอกแค่ว่าเขากำลังสร้างเรือเพราะพระเจ้าบอกให้ทำและอีกไม่นานจะเกิดน้ำท่วมขึ้นสิ่งนี้ทำให้โจรคิดว่าสภาพสามีในตอนนี้อย่างกับโนอาห์เลยและเธอก็ต้องการให้อีวานหยุดในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เพราะอยากได้สามีคนเดิมกลับมานั่นเองจนในเช้าวันต่อมาอีวานก็ไม่มีทางเลือกซะแล้วด้วยเขาเลือกที่จะจัดแต่งทรงผมและหนวดเขาให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมตัวไปทำงานตามปกติแต่แล้วเมื่อเขาออกมารับหนังสือพิมพ์เสื้อผ้าของเขาที่ใส่อยู่กลับโดนพระเจ้าแกล้งทำให้มันหายไปเหลือเพียงแค่ร่างกายที่ล่อนจ้อนออกมารับลมหนาวแทนจนเมื่อไม่มีทางเลือกอีวานจึงได้สวมชุดทำงานไปในตัวชุดคลุมอีกชั้นหนึ่งแทนจนเวลาก็ผ่านไปกลับไปทางด้านที่ทำงานอีวานก็ได้มาถึงทันเวลาการประชุมที่แสนสำคัญพอดีเพราะว่ามันถูกถ่ายทอดสดทางทีวีไปทั่วประเทศซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวของอีวานก็ต่างพากันดูอยู่ที่บ้านร่วมกันและเป็นจังหวะช่วงสำคัญในการประชุมเสื้อผ้าชุดทำงานชั้นนอกของอีวานถูกเปลี่ยนให้กลับไปเป็นชุดคลุมอีกครั้งทำให้ผู้คนในห้องนั้นต่างพากันช็อกกับสิ่งที่เห็นและทันใดนั้นเองเหล่าฝูงนกและสัตว์มากมายก็ต่างพากันบินเข้ามาในห้องประชุมเพื่อมารวมตัวกันต่อหน้าของอีวานซึ่งทำให้หัวหน้าของอีวานต้องแก้สถานการณ์เพื่อไม่ให้เหล่าสมาชิกในที่ประชุมเกิดความแตกตื่นไปมากกว่านี้โดยการบอกว่าสิ่งนี้เป็นเพียงโชว์การแสดงของอีวานที่สามารถควบคุมสัตว์ได้ก่อนที่ต่อมาอีวานจะบอกกับทุกคนว่าเป็นเพราะว่าพวกมันอยากให้เขาช่วยจากการเกิดน้ำท่วมในวันเวลาข้างหน้าซึ่งแน่นอนว่าคนที่บอกให้เขาทำก็คือพระเจ้านั่นเองจนในที่สุดอีวานก็ได้ถูกไล่ออกจากงานทันทีและหลังจากกลับมาถึงบ้านก็พบว่าภรรยาและลูกๆกำลังย้ายไปอยู่กับย่าเพราะคิดว่าอีวานน่าจะป่วยมีอาการทางจิตเขาจะต้องไปพบแพทย์อย่างเร่งด่วนแต่อีวานที่รู้ดีกว่าใครว่าตัวเองไม่ได้บ้าตัวเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงต่อหน้าโจรอีกแล้วเพราะถึงยังไงเธอก็ไม่เชื่อเขาอยู่ดีและสุดท้ายก็เหลือเพียงแค่อีวานที่ถูกทิ้งให้สร้างเรืออยู่ตามลำพังจนเวลาก็ผ่านไปก็ได้มีการออกข่าวมาอย่างแพร่หลายถึงสิ่งที่เขากำลังทำก็คือการสร้างเรือยักษ์ขนาดใหญ่นั่นเองโดยมีสัตว์ต่างๆคอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอกลับไปทางด้านของโจรที่กำลังกินข้าวกับพวกลูกๆอยู่ จู่ๆเนี่ยพระเจ้าก็โผล่มาเพื่อปลอบโยนเธอที่กำลังสับสนว่าจะเอายังไงต่อดีกับชีวิตเพราะความเชื่อใจที่มีต่อสามีมันแทบจะไม่เหลือซะแล้วซึ่งหลังจากที่ได้ฟังหลักคำสอนแล้วโจรก็พาพวกลูกๆกลับไปหาอีวานและดูเหมือนว่าสภาพของเขาในตอนนี้ดูเหมือนอย่างกับพ่อมดขาวแก่นดาบที่มีผมงอกขาวจนแก่และเพียงไม่นานหลังจากที่อีวานและโจรหารือว่าจะเอายังไงกันต่อพวกลูกๆก็ได้ชวนทั้งสองให้ไปดูเหล่าบรรดาสัตว์มากมายที่มารออยู่เต็มไปซะหมดและหลังจากนั้นทั้งสมาชิกในครอบครัวรวมถึงสัตว์ต่างๆก็ช่วยกันสร้างเรืออย่างขยันขันแข็งจนเวลาก็ผ่านไปผู้คนก็ได้แวะเวียนมาดูการสร้างเรืออยู่เรื่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนร่วมงานของอีวานก็ได้พากันมาหาเขาเพื่อปรึกษาเรื่องราวข้อมูลของหัวหน้าที่ได้แอบทำเรื่องผิดกฎหมายอย่างลับๆซึ่งพวกเขาอยากให้อีวานกลับไปจัดการเรื่องนี้ให้หน่อยแต่ว่าเขาดันปฏิเสธเพราะอยากที่จะสร้างเรือให้เสร็จมากกว่านะจนในที่สุดลูกชายคนโตของเขาก็ได้มาเรียกให้อีวานไปทำการต้อนสัตว์ทั้งหลายให้เข้าเรือพร้อมเตรียมตัวรับมือสำหรับวันเกิดน้ำท่วมนั่นเองและเพียงแค่อีวานยกไม้เท้าพวกสัตว์ก็เดินเรียงแถวเข้าไปในเรือกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเหล่าประชาชนที่มายืนดูก็สงสัยกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะจนเวลาก็ผ่านมาถึงวันครบกำหนดที่จะถึงเวลาของการเกิดน้ำท่วมแล้วอีวานจึงได้ตะโกนเรียกให้คนที่อยู่บริเวณรอบๆนั้นให้ขึ้นมายังบนเรือเพื่อความปลอดภัยนะแต่อีวานกลับถูกพวกเขาพูดจาดูถูกว่าเป็นคนบ้าควรไปพบแพทย์ซะจากนั้นไม่นานหัวหน้าของอีวานก็ได้พาตำรวจและพนักงานรื้อถอนมาเตรียมรอแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็มีเรื่องต้องไปพูดคุยกับอีวานซะก่อนนั่นก็คือให้อีวานล้มเลิกแผนการที่ทำอยู่แล้วกลับไปโหวตคะแนนเสียงให้กับเขาในเลื่อนตำแหน่งอีกครั้งแต่ถึงอย่างนั้นอีวานก็ได้ตอบปฏิเสธกลับไปทันทีหลังจากที่หัวหน้าของอีวานได้กลับไปเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการประกาศรื้อถอนเรือของอีวานในทันทีเพราะเป็นคำสั่งมาจากศาลโดยตรงโจรก็ได้เดินมาบอกกับอีวานว่าเราต้องไปแล้วนะหมดเวลาที่จะฝืนชะตาลิขิตแล้วแหละแต่ทางด้านของอีวานก็บอกว่ามันจะจบแบบนี้ไม่ได้นะพร้อมกับอ้อนวอนต่อพระเจ้าว่าน่าจะให้ฝนตกลงมาสักหน่อยนะเพราะไม่อย่างนั้นเวลาและทุกๆสิ่งที่เขาเสียไปจะทำให้เขาได้กลายเป็นคนบ้าของจริงก็ข่าวนี้ทำให้โจรต้องมาพูดกล่อมให้อีวานยอมแพ้แต่ถึงอย่างนั้นพวกลูกๆก็ยังสนับสนุนและก็คอยให้กำลังใจเขาอยู่เสมอซึ่งในตอนที่พวกเขากำลังเดินออกไปจากเรือก็พบปฏิกิริยาของบรรดาสัตว์ต่างๆได้ว่าพวกมันจะแสดงท่าทางออกมาเพราะอากาศกำลังเปลี่ยนแปลงไปจากนั้นสภาพท้องฟ้าก็มืดครึ้มไปหมดตอนที่พายุฝนจะค่อยๆตกลงมาอย่างหนักจนกระทำให้คนแถวนั้นแตกตื่นได้ไม่นานเพราะอยู่ดีๆท้องฟ้าก็กลับมาสว่างเพราะแสงแดดที่แยงตานั่นเองมันจ้าซะเหลือเกินและเมื่อนึกย้อนกลับไป อีวานที่รู้ดีว่าโครงการที่หัวหน้าของเขาได้ทำการโกงไปนั่นก็คือมีความเกี่ยวข้องกันที่มันอาจจะเป็นเหตุทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ขึ้นมาก็ได้นะจากนั้นไม่นานเขื่อนเก็บน้ำบริเวณภูเขาก็แตกออกมาจนเกิดน้ำท่วมทำให้ผู้คนเหล่านั้นต้องรีบวิ่งหนีตายกันขึ้นไปบนเรือที่อีวานสร้างซึ่งก็ใช้เวลาเพียงไม่นานคลื่นน้ำก็ได้ซัดมาถึงเรือพาลอยไปตามกระแสเป็นเส้นทางมุ่งหน้าสู่สภาของรัฐบาลทำเอาคนที่ดูข่าวอยู่ในตอนนี้กำลังอึ้งว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วอย่างนั้นหรือแต่ก่อนจะถึงสภาเรือโนอาห์ก็ต้องพบเจอกับสะพานที่อยู่ในระดับสูงกว่าน้ำถ้าเป็นแบบนี้เรือก็จะพุ่งเข้าชนกับสะพานเต็มคาราเบลนะแต่แล้วจู่ๆอีวานก็ได้ใช้ไม้เท้าและก็สั่งให้เรือหยุดก่อนจะถึงสะพานแต่แทนที่มันจะหยุดกลับมีคลื่นยักษ์ซัดเข้ามาเปลี่ยนทิศทางของเรือให้มันลอยผ่านไปอีกทิศทางรอดมาได้อย่างวูดหวีดกลับไปทางด้านของพวกหัวหน้าของอีวานในรัฐสภาที่กำลังทำการประชุมเพื่อต้องการคะแนนเสียงก็ต่างพากันตกใจเพราะเรือโนอาห์ก็ได้ลอยมาจนถึงสภาของรัฐบาลก่อนจะหยุดลงทำให้ทุกคนและสัตว์ต่างๆปลอดภัยดีหลังจากนั้นอีวานก็ได้มาคุยกับสมาชิกรัฐสภาเพื่อบอกว่าอ่างเก็บน้ำของคุณแตกแล้วนะเพราะการสร้างและเงินลงทุนนั้นมันไม่ได้มาตรฐานนะซึ่งก็แปลว่าชายผู้นี้ได้ทำการทุจริตนั่นเองครับอีวานก็ได้กลายเป็นพระเอกอย่างเต็มตัวก่อนจะแยกย้ายกันกลับไปจนเวลาก็ผ่านไปหลังจากผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาได้อีวานก็ได้มีโอกาสพาครอบครัวไปเดินเขาตามคำสัญญาที่เขาเคยไว้ให้สักทีจากนั้นอีวานที่เหลือไปเห็นพระเจ้ามองดูพวกเขาอยู่ใต้ต้นไม้จึงขอแยกตัวไปพบสักหน่อยว่าในที่สุดแล้วอีวานก็สามารถทำให้คนและสัตว์รอดชีวิตกันมาได้ก่อนที่ตัวเองและพระเจ้าจะออกสเต็ปเต้นฉลองด้วยความสำเร็จและหนังก็ตัดจบไปแบบสวยงาม